ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดิน นี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดี สุดแรงหัวใจ
สูงที่สุด
ดีครับพี่แมวจะไปแล้วก็ยินดีด้วยจะได้พักผ่อน นะครับ เห็นหน้ากันมาก็นานมากแล้วนะอายุราชการที่สวนกุหลาบนนท์นี่ก็ เยอะเยอะเยอะมากๆเลยสำหรับครูแมว ครับ ก็เป็นโอกาสอันดีจะได้ไปพักผ่อนนะผมก็อยากไปเหมือนกัน ก็คงคิดถึงนะครับคงคิดถึง ไม่ ถึงจะไม่ค่อยได้เจอหน้ากันแต่ก็ แต่ก็เหมือนอยู่ใกล้ๆกันแหละ ครับ ครับขอให้โชคดีนะครับ See you.
สวัสดีค่ะคุณแมวนะคะ ก่อนอื่นก็จะบอกว่าคุณแมวจะเกษียณแล้ว คุณแมวจะได้พักผ่อนแล้วนะคะ แต่ต่ายรู้ว่าคุณแมวอ่ะชอบทำงาน ไม่ชอบอยู่บ้าน ชอบทำงานการกุศล ชอบชอบอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะคะ ตรงเนี้ย ที่ต่ายประทับใจคุณแมวนะคะ แต่อยากให้คุณแมวเกษียณแล้วอยากให้คุณแมวดูแลสุขภาพร่างกายเยอะๆ มีเวลาให้กับ อ่า มีเวลาให้กับ แฟนของพี่แมว มีเวลาให้กับลูกมากๆ อยากให้พี่แมวดูแลสุขภาพร่างกายมากกว่า เพราะว่าร่างกายเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แต่งานหนูรู้ว่าพี่แมวก็ไม่ทิ้งหรอก อย่างเช่นงานการกุศลนะคะ ต้องอย่างอื่นก็ต้องขอบคุณคุณแมวนะคะ ที่รับต่ายมาทำงานที่นี่ ก็คือเป็นผู้บุกเบิกต่ายมาที่นี่นะคะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบวิชาความรู้ให้ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการสอน การวางตัว การปฏิบัติตัวนะคะ รวมถึง การใช้ชีวิตอ่านะคะ ในรอบรั้วของครูสวนกุหลาบนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ ดูแลหนูมาตลอดตั้งแต่ต้นจนถึงวาระพี่แมวจะเกษียณนะคะ ขอให้พี่แมวมีความสุขนะคะ ในชีวิตบั้นปลายชีวิต ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ มีสุขภาพกายที่ดี จิตใจที่ดีนะคะ แล้วก็มีลูกที่น่ารักอยู่แล้วนะคะ สามีพี่แมวก็น่ารักอยู่แล้ว พี่แมวสมบูรณ์แบบไปทุกอย่างแล้ว แต่คิดว่าพี่แมวคง ไม่ได้อยากได้อะไรจากน้องๆมากมายนะคะ เนาะ คิดว่าพี่แมวมีหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ สุดท้ายนี้หนูก็พูดความในใจไปหมดแล้ว ขอให้พี่แมวนะคะ มาเยี่ยม หมวดศิลปะบ่อยๆ มาเป็นร่มโพล่มไทร กุหลาบเปลี่ยนกระถางไม่เคยจางกลิ่นค่ะคุณแมว กุหลาบเปลี่ยนถิ่นก็ไม่เคยจืดจาง หนูอยากให้พี่แมวมาทุกวันด้วยซ้ำ มาดูแลน้องๆนะคะ คิดถึงเอ่อคิดถึงนะคะ ก็มาได้ทุกวันนะคะ ทุกหนูว่ากลุ่มสาระศิลปะยินดีต้อนรับพี่แมวนะคะ รักรักนะคะ รักนะแต่ไม่แสดงออกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แมว วันนี้หนูเตรียมบทกลอนมาให้พี่แมวนะคะ เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีที่ประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนากลุ่มสาระศิลปะของสวนนนท์ ให้ยืนยงเกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย จากน้องป้อมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แมว
สวัสดีค่ะน้องแมว สวัสดีค่ะพี่แมวชมนมคนเฮ้ย
สวัสดีค่ะพี่แมว เฮ้ย
ชมมงคล
ชม
เฮ้ย ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
อะไรอ่ะอ้อเรื่องในพี่แมวนะคะ จะเกษียณอายุราชการอายุครบ
หกสิบ
ค่ะหกสิบเรานะคะ
ค่ะ
ก็อยู่กับพี่แมวมาประมาณของเราอายุประมาณสิบห้าปีของคุณเท่าไหร่
สิบสองปีค่ะ
โหนะคะก็ ก็เห็นพี่แมวเจริญเติบโตมาโดยตลอดนะคะ ตั้งแต่เอวยี่สิบห้าจนตอนนี้เอวห้าสิบสอง นะ
นม
คะก็ขอให้ชีวิตหลังเกษียณของพี่แมวนะคะ
มีแต่ความสุขนะคะ
เออใช่ มีแต่ความสุขสนุกรื่นเริงบันเทิงใจสาวสวยตลอดไปสุขภาพแข็งแรง เธอพูดมั่ง
ค่ะ เหมือนพี่นางทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้นะคะ แล้วก็ให้พี่แมวเนี่ยกลับมาเยี่ยมบ้างนะคะ แล้วก็ซื้อขนมมาฝากน้องๆอะไรอย่างนี้
ใช
เอ่อ
ค่ะ
เป็นมิ่งขวัญแล้วก็ช่วยเหลืออยู่
น้องๆศิลปหัตถกรรม
น้องๆ ใช่ อืม <laughs> ยกเลิกก็ได้นะ <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจ๊ จุกู เอ๊ะ <laughs> สวัสดีครับ พี่แมว น้องเอกเอง วันนี้ก็เป็น วันดีเนาะ ดีใจกับพี่แมวด้วยนะครับ ที่พี่แมวจะครบเกษียณอายุราชการ ในกันยา ปีนี้ สิบสอง ปีที่อยู่ด้วยกันมา สำหรับพี่แมวกับผมนะครับ ผมทำอะไรที่ล่วงเกินพี่ไป ก็ขออภัยผมด้วย การทำงานมันก็ต้องมีความคิดที่แตกต่างกันนะพี่เนอะ แต่สำหรับเรื่องส่วนตัวแล้วผมเคารพพี่มาตลอด ในฐานะที่พี่จะครบเกษียณนั้น ผมขออวยพรให้พี่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเฮงๆรวยๆนะพี่ ที่ทางมีเยอะแยะขายแบ่งน้องบ้างก็ได้ อาศัยพึ่งใบบุญบ้าง เก็บไว้คนเดียวใช้ไม่หมดนะ แบ่งน้องบ้างนะ ขอให้พี่โชคดีนะครับ แล้วหวังว่า เราคงจะได้มีโอกาสพบเจอกันมาเยี่ยมน้องๆบ้างนะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับพี่แมว ผมขอขอบคุณ สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้ร่วมงานกันมานะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด หรือว่าได้ล่วงเกินทั้งที่ตั้งใจและก็ไม่ตั้งใจ ผมต้องขอกราบขออภัยไว้ด้วย ช่วงชีวิตในช่วงเกษียณอายุราชการ ผมขอให้พี่แมวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เป็นที่รักของทุกๆคนตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เนื่องในโอกาสงานเกษียณของครูแมวนะคะ หนูก็อยากจะขอขอบคุณครูแมวนะคะ ที่คอยช่วยเหลือ คอยให้คำปรึกษา แล้วก็คอยแนะนำแนวทางในการทำงาน รวมถึงการ เอ่อ ดำเนินชีวิตนะคะ คอยให้กำลังใจสนับสนุนกันมาตลอดเลย หนูก็อยากจะขอขอบคุณแล้วก็อยากอวยพรให้ ครูแมวนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็อยากให้ครูแมวกลับมาหาพวกเราบ่อยๆนะคะ รักครูแมวค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณครูชมมงคลแล้วก็พี่น้อง เอ่อศิลปะสวนนนท์ทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ ได้ พาครูชมมงคลนะครับ หรือ ครูแมว หรืออีกชื่อหนึ่งดั้งเดิมเลยที่ผมรู้จักคือครูมาลี นะครับ ได้มา เอ่อเลี้ยงเกษียณนะครับ หลังจากที่ ได้ทุ่มเทเสียสละ ทั้งกำลังกายกำลังใจในการสร้างสรรค์งานทางด้านศิลปะให้กับ สวนนนท์จนเป็นที่ เรื่องลือนะครับ หรือรู้โดยทั่วกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วได้ทำงานกับพี่แมวแล้ว รู้สึกถึงความประทับใจก็คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ ได้เป็น จัดการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนะครับ แล้วก็ทางพี่แมวนั้นก็เป็น ทางหัวหน้าที่จะคอย เป็นผู้นำในการประชุมนะครับ จากการนำเสนอนั้นดูแล้ว ทำให้รู้สึกได้ว่าโอ้นี่แหละครับว่าเหมาะสมเป็นอย่างยิ่งที่พี่แมวได้มาอยู่นี้ด้วยประสบการณ์และความรู้ที่ นำเอามาใช้แล้วก็เป็นประโยชน์แก่โรงเรียนเป็นอย่างยิ่งนะครับ สิ่งที่ภาคภูมิใจอีกแบบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ตำแหน่งคศสี่ นะครับคศสี่ที่ เป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มสาระศิลปะแล้วก็ของโรงเรียนของเรานะครับก็ทำให้น้องๆเนี่ยได้เป็น เป็นแบบอย่างและเป็นต้นแบบได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็หลังจากนี้แม้ว่า ครูแมว นะครับจะเกษียณไปแล้วนะครับแต่ว่า ความ หน้าที่ของพี่แมวคือหน้าที่ดูแลน้องยังอยู่นะครับพี่แมวครับนะครับก็น้องๆก็คงไปขอความขอความเห็นขอคำแนะนำชี้แนะจากพี่แมว โดยที่ก็ยังคงจะต้องแต่งตั้งให้พี่แมวได้เป็นที่ปรึกษากลุ่มสาระ นะครับแล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือน้องๆแล้วก็มีปัญหาอะไรก็ ต้องการให้ทางพวกเราทางกลุ่ม ศิลปะหรือให้ผมต้องการช่วยเหลือก็ ยินดีเต็มที่เลยครับนะครับก็ขอให้พี่แมว มีความสุข นะครับใน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในช่วงหลังเกษียณนะครับขอบคุณครับ
ชื่นชอบตอบผล ร้อยคน มีหนึ่งเท่านั้นเอ่ย